ผมตั้งใจจะทำตู้ใบนี้เอาไว้เก็บพวก clamp งานไม้ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยใช่ปะทีแรกก็กะจะทำเป็นชั้นสัก4ช่องเอาไว้วางกระบะพลาสติกสีน้ำเงินพวกเนี้ยเอาแบบง่ายๆเลยแต่คิดไปคิดมาผมว่าทำเป็นกล่องลิ้นชักดีๆไปเลยดีกว่าจะได้ทำหน้าบานสวยๆมาปิดกันฝุ่นได้ด้วยและความยากของงานนี้มันอยู่ที่การคำนวณไม้ให้พอใช้นี่แหละครับถ้าตัดแบบไม่คิดอะไรอ่ะรับรองเหลือเศษบานแน่นอนโดยเฉพาะการตัดครั้งแรกที่ยังเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆอยู่เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับว่าจะตัดขวางก่อนหรือตัดตามยาวก่อนเพื่อที่จะให้เศษที่เหลือเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดครับและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมใช้เวลาคิดมากที่สุดของขั้นตอนทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะแล้วยิ่งตู้ลิ้นชักใบนี้ผมเริ่มต้นจากการกำหนดขนาดโครงตู้มาให้พอดีกับขนาดของกระบะสีน้ำเงินด้วยใช่ปะเพราะงั้นมันจะเป็นตู้ที่มีขนาดประหลาดๆตัวเลขไม่ลงตัวมันจะเหลือเศษเยอะมากๆตั้งแต่ต้นเลยเพื่อนๆอย่างงานนี้ผมใช้ไม้อัดไป2แผ่นเต็มๆใช่ปะถ้าไม่วางแผนการแบ่งไม้ให้ดีเนี่ยอาจจะต้องมีเปิดแผ่นที่3แน่ๆครับซึ่งนอกจากจะเปลืองแล้วเนี่ยมันทำให้เสียเวลามากๆด้วยเพราะผมต้องเคลียร์ของทุกอย่างลงจากโต๊ะแล้วก็เอาไม้แผ่นใหญ่ขึ้นมาตัดเพื่อจะใช้แค่ไม้ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวอะแล้วก็ต้องยกไม้ที่เหลือที่ยังเป็นแผ่นใหญ่อยู่เนี่ยเอาลงไปเก็บอีกบอกตรงๆว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเพื่อนๆปัญหาเดียวในการทำงานไม้ของผมก็คือการยกไม้แผ่นใหญ่ๆนี่แหละครับโดยเฉพาะพวกไม้ MDF หรือไม้ HMR ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยบอกเลยว่าหนักสุดยอดแต่สุดท้ายผมก็จัดการไม้2แผ่นจนแบ่งได้ลงตัวพอดีครับเหลือเศษนิดหน่อยพอวางแผนการแบ่งไม้ทั้งหมดให้ลงตัวไม่ต้องยกไม้แผ่นใหญ่ๆแล้วเนี่ยที่เหลือก็มีแต่งานสนุกๆแหละครับเพื่อนๆเจาะรูยิงน็อตยิงลูกแม็กโอ้ยสนุกมากๆแล้วเราจะเริ่มเห็นชิ้นงานเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะที่เรากังวลอยู่ว่ามันจะครบไหมว่าเริ่มถูกประกอบให้เข้าที่เข้าทางโต๊ะทำงานที่เคยรกจากชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็เริ่มกลับมาเป็นระเบียบอีกครั้งยิ่งทำก็ยิ่งสนุกเพื่อนๆขั้นตอนนี้ยิ่งถ้าตอนเราไปติดตั้งแล้วมันลงได้พอดีกับตู้ที่เราเตรียมไว้ด้วยนะยิ่งมีความสุขเลยครับแต่บอกก่อนว่าตอนผมเริ่มหัดทำพวกงานลิ้นชักครั้งแรกๆอ่ะปิดแทบไม่ได้เลยครับเล็กไปบ้างใหญ่ไปบ้างงานพวกนี้พอขนาดมันคลาดเคลื่อนกว่าที่ควรจะเป็นมากเกินไปอ่ะมันจะมีผลกับความลื่นในการเปิดปิดเลยครับซึ่งผมก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละไปลงเรียนบ้างลองทำเองบ้างสนุกสนุกถ้าเพื่อนๆสนใจที่เรียนงานไม้ประมาณนี้สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้อย่างน้อยๆถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ได้ไปเจอเพื่อนได้ไปเรียนรู้การใช้เครื่องมือให้ปลอดภัยเนี่ยก็คุ้มแล้วครับเนี่ยครับถ้าทำขนาดได้พอดีมันจะปิดได้ลื่นแบบเนี้ยเสร็จแล้วผมก็จะจัดเก็บ clamp ต่างๆแยกตามประเภทของเขาเลยครับอย่างชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะเป็น quick clamp ครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นพวก F clamp ที่ต้องใช้2มือถัดไปก็จะเป็นพวกไม้หนีบตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นพวก C clamp เป็นพวก clamp เข้ามุมอะไรแบบนี้ครับผมก็จะแยกประเภทเอาไว้ให้ชัดเจนเลยเวลาหยิบใช้จะได้สะดวกสะดวกหน่อยและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าตัวไหนที่ผมใช้ในคลิปวิดีโอนี้สามารถสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาเก็บงานแล้วทำหน้าบานตู้กันครับเพราะ EP นี้คลิปมันยาวมากแล้วครับมันไม่ทันจริงๆแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะบ๊ายบายครับ